เรียบร้อยแล้วเช่นกัน
ถวายผ้าป่าต่อจากงานกฐินด้วยค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นส่วนเพิ่มเติมมาในวรเนี่ยนะครับ ก็เป็นของที่เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องใช้สำหรับพระสงฆ์ให้ความสำคัญ นะครับในฐานะที่จะเป็นอุทยานนะฮะในการศึกษาเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่ต่อไปครับ
ค่ะแล้วก็พื้นที่งามของวิหารพระพุทธเมตตาเสนานาถนะคะก็ 90% แล้ว แล้วก็ด้านข้างที่ยังเห็นก่อสร้างอยู่ไม่ว่าจะเป็นพระอุโบสถศาลาการประเรียน
ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะมิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิโส
วิมาเน ดีเประเท ยลัทธลาวิสเม ยักขคันทัพบนาคา
จยรัตถสะ รัตมัจยสัสสะตุลัง อาโม มะภะเกตัสสะทัสสะวัตถุตยสเม อานังนวัตติสัมภวัน เวรัตติตายติเกภวัสมิ เทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ นะโสทินัง อาสันโตปาทวาสัพเพ โรคาโต
ปฏิฆะเหตวา จะ อิมาอิมินา ทุเสนะ กฐินัง แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้ากฐิน พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้
ผู้จัดการว่าอุปนัง ยีดิเสจกาเลเอวังอุปันเนนะอุเสนะกะทินัตตาโรวัสังพุทธานังภิกขุนังภะคะวตาอนุญาโต สังโฆ อากังคติมุขโคกะทินัตตารัง อุกาหุนากังคติ
ไม่ไหว เสียเลย
ของกองทัพบกวันนี้นะคะ มาจากหลากหลายพื้นที่ด้วยกันคงไม่เฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเท่านั้น อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี หรือแม้กระทั่งจังหวัดนครราชสีมาก็ทราบมาว่ามากันอย่างทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนายกสมาคมแม่บ้านนะคะก็เยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ชุมชน
นะคะ ของดีนะคะของในพื้นที่นะคะทั้ง ปลา
ค่ะแล้วในขณะนี้ท่านก็เดินมาที่สู่การจัดทำค้อนและกลองที่ดีที่สุดในประเทศค่ะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศแล้วก็เป็นงานโอท็อปชิ้นเอกนะคะของจังหวัดอ่างทองค่ะ
ค่ะก็มีที่มาที่ไปนะคะสำหรับตำบลเอกราช ชื่อก็คือเอกราชนั่นก็คือเป็นพื้นที่ที่ได้มีการประกาศเอกราช ประกาศอิสรภาพในสมัยต้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ก็รู้สึกว่าคุณกุ้งกรุงสยามยื่นที่ตีกลองให้ท่าน นะคะ บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่บ่งบอกถึง ความมีชัยนะคะซึ่งในขณะนี้ ได้มอบให้กับวัดวชิรธรรมารามนะคะเพื่อที่จะให้สถิตอยู่ในพื้นที่นี้นะคะให้ทำวัดกฐินสามัคคีของกองทัพบกที่วัดวชิรธรรมารามนะคะมีความประทับใจนะคะ ค่ะแล้วในขณะนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอุดมเดชศรีเมืองพร้อมที่ประดิษฐานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะคะซึ่งบริเวณนั้นก็มีความงดงามค่ะ ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นได้เพราะพี่น้องประชาชนนะคะที่รวบรวมปัจจัยได้ตามเป้าอย่างที่เราได้คาดหวังไว้